وصحبه أجمعين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين. ولا يصح ضمان المجهول كقوله بيع فلانا كذا وعلي ضمان الثمن ولا ضمان ما لم يجب كضمان مئة مئة يجب على زيد في المستقبل إلا درك المبيع. อ่าเราเล่นนะครับมุสลิมเรากำลังอยู่ในเรื่องของตอมานการค้ำประกันหนี้สิน นะทีนี้เราได้เรียนรู้มาแล้วนะครับใน บทเรียนก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเรื่องของชารัตมัดมูลอัลมาลุลมัดมูล ทรัพย์สินที่เราจะมาทำการประกันนี้ หรือว่าตัวหนี้สินที่เราจะมาค้ำประกันนั้น นะมันต้องเป็นหนี้สินมันมีช่องชารัตใช่ไหมต้องเป็นหนี้สินที่ลาซิม นะ และ ต้องมาลูมุลกอดัรจะต้องรู้ว่าปริมาณของมันมีเท่าไหร่ นะ ถ้าหนี้สินนั้นเป็นหนี้สินที่ยังไม่แน่นอน เป็นหนี้สินที่ยังไม่ชัดเจน หรือว่ายังไม่มีที่นะก็แสดงว่าเรารับประกันไม่ได้หรือว่าหนี้สินนั้นเป็นหนี้สินที่เราไม่รู้จำนวน นะว่าจำนวนของมัน หรือว่าประเภทของมันเป็นอะไรเราก็ไม่สามารถที่จะประกัน หนี้ให้ตรงนั้นได้โดยนี้มุสลิมกล่าวตรงนี้นะครับ วะลายะซิฮุดอมานุลมัจฮูลี และไม่ซอการดอมานการค้ำประกันหนี้สินที่มัจฮูล อัดไดนุลมัจฮูล ยกตัวอย่างนะนี่ยกตัวอย่างเองก่อน สมมติให้ยืมไปสักต่อไรเดี๋ยวเราประกันให้เอง อ่าสมมติว่าเราไปเล่นกับคนคนหนึ่งสมมติให้ยืมไปตา อุมัตนะ ให้ยืมไปตาทำใจต่อไรเดี๋ยวเราประกันให้เอง โดยที่ไม่ไม่ได้เจาะจงไม่ได้ระบุว่า พันบาทสองพันบาทเบิ้ลบาทไม่ได้ระบุ ให้ไปตามไม่ปรือเดี๋ยวเราประกันเอง อันนี้แสดงว่าจำนวนของตัวนี้สินั้นเป็นเถคลุมเครือมัจฮูลไม่แน่ชัดว่าเท่าไหร่ ถ้าไปประกันแบบนี้ซ้อไหม ไม่ซ้อนะครับ ไม่ซ้อในการดอมานไม่ซ้อในการค้ำประกันนี้ จะต้องให้รู้ชัดนะครับว่าจำนวนของหนี้สินนั้นเท่าไหร่จึงจะประกันได้ เอาไอ้นั่นตัวอย่างที่เรายกมาเองนะแต่มุสลิมยกมาให้เราเลยนะกาเกาลีฮีเช่นคำกล่าวของ คนคนหนึ่ง เบี้ยฟูลานั้นจงขายสินค้านั้นกับคนคนนั้นกาซาด้วยราคาเท่านั้น อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจงขายฟูลานั่นกะซาจงขายกับจงขายกับคนคนนั้นกับสิ่งนั้น ขายแต่ไอ้นั้นกับให้กับคนคนนั้น วะอะลัยยะบนเนื้อฉันดอมานุสมัน ประกันราคาอ่าฉันจะประกันราคาเอง แต่ไม่ได้บอกว่าราคาเท่าไหร่อ่านี่มาโยนตรงนั้นเลย สุขายแต่ไอ้นั้นกับเขาหัวตัวนี้ขายไปตะ นะให้กับอุมาตนั่น เดี๋ยวเราประกันราคาเอง โดยเทวะ เขาก็ไม่ได้ระบุว่าราคาที่ว่าตกลงกับตานูเท่าไรราคาที่ตกลงกับตานี้เท่าไร ราคาที่ตกลงระหว่างผู้ขายก็ไม่ได้บอกว่าเท่าไรราคาที่ตกลงกับผู้ซื้อก็ไม่ได้บอกเท่าไร แต่บอกว่าขายตาหัวตัวนี้กับคนนั้น ราคาเราประกันเอง อันนี้ก็เรียกว่าเป็นการประกัน หนี้สินเป็นการประกันราคาในรูปแบบที่ว่ามัจฮูล แต่ว่าถ้าว่าก็ระบุชัดว่าตอนนั้นตอนนี้งานซอกไม่เป็นสุดท้ายแต่หัวตัวนั้นเดี๋ยวเรารับประกันเองไว้ได้เป็ดเบิร์ด อย่างไรหัวเป็ดเบิร์ด น่าจะอย่างไรนะตัวนี้จะคิด อืม ใครแต่ เราประกันเองไว้ได้ราคาเป็ดเบิร์ดอันนี้ไม่ถือได้คือว่าประกันในสิ่งที่ว่า เอ่อมาลุมมาลุมหมดก็ได้แต่ถ้าใครแต่ไม่ถือหัวตัวนี้ นะเดี๋ยวเราประกันราคาเองแต่ไม่บอกว่าเท่าไหร่ อันนี้ถือว่าเป็นการประกันในสิ่งที่ มัจฮูลซ้อไหมไม่ซ้อ อ่าต่อไปนะครับวะลาดอมานุไอวะลายะซิฮุและไม่ซ้อเช่นเดียวกันดอมานุ มาลัมยะญิบการดอมานการประกันสิ่งที่ยังไม่วาญิบคำว่าสิ่งที่ไม่วาญิบคือสิ่งที่ยังไม่มี มาลัมยูจัดนะ สิ่งที่ยังไม่มีมาลัมยัสบุต ได้เหมือนกัน สิ่งที่ยังไม่ซาบิต สิ่งที่ยังไม่ซาบิตคำว่าซาบิตแปลว่ามอญูด สิ่งที่ยังไม่มีที่ สิ่งที่ยังไม่เกิดที่ไปประกันไม่ไม่ซ่อมกัน กะดอมานีมีอาเตนตาจิบุอะลาไซเดนฟิลมุสตักบัล เช่นการประกันหนึ่งร้อย เทจะวาจิบบุนเซดในอนาคต เขาท่านทำสัญญายืมกันเดือนหน้านู้ สมมตินะ ทำสัญญาที่จะยืมกันเดือนหน้าเดี๋ยวเราประกันเอง อ่านี่ก็ยังไม่เกิดกันตีเดือนหน้านู้แต่ก็ไหวนู้แต่ก็ยืมกันจริง อ่าอันนี้ไม่ซ้อนนะครับอ่าก็คือเราอีประกันได้ก็คือเนี่ยเวลาอีตกลงอียืนเบี้ยกันให้เลยนี่ตอนนั้น อ่านั้นประกันกันได้ อ่าในเรื่องนี้สิ้น แต่ถ้าว่าเดือนหน้านู้แต่ก็ยืนเบี้ยเป็นหนี้ก็เป็นสิ้นกัน เราไปประกันก่อนหน้าเลยนะ รอยนี้ไม่เปลือเดี๋ยวเรารับประกันเอง อ่าอันนี้ถือว่าไม่ซ้อนนะครับ นะหรือว่าในกรณีสมมติเราก็อีแต่งงานกันนะ มีบ่าวมีสาวอีแต่งงาน อ่าแต่ฟังพ่อตานุไม่มั่นใจว่าเอ๊ะไม่รู้มันนี่เลี้ยงนะเลี้ยงลูกสาวเรารอดไหมสมมตินะบ่าวนี้นี่ บ่าวอับดุลลอฮ์นี่ไม่รู้เลี้ยงลูกสาวรอดไหม อ่าแต่ฟังนี่ก็บอกว่าไม่ปื้อเดี๋ยวการนะพอก็ลูกสาวสู้นี่ ที่ว่าจะเกิดขึ้นต่อไปผังหน้าเราประกันเอง ได้ไหมไม่นั่น ไปประกันนะพอก็ที่ยังไม่เกิดขึ้นที่นี่ก็ยังไม่กล้าที่ <laughs> อ่านี่ก็ยังไม่กล้าที่นะฟากอที่เขายังให้ลูกสาวก่อนนู้ ประกันให้ก่อน ประกันให้ได้ไหม อ่าก็ถือว่าเป็นการประกันให้ไม่ได้นะ อ่าถ้าเราเล่นข้างในข้างล่างนะกะดอมานีมีอะตินตะจีบุอะลาซัยดินฟิลมุสตักบัลวะกะดอมานีนาฟะกะติซาวจะอัลมุสตักบะละ และเช่นการนาฟะกะ การประกันกับนาฟะกะให้กับภรรยา นะที่จะนาฟะกะต่อไปผักหน้านู้นนาฟะกะที่ยังไม่เกิดขึ้นที่นาฟะกะในอนาคต อันนี้ก็ถือว่าไม่ซอนะครับของที่ยังไม่เกิดที่ อ่าเลยอีกตัวอย่างเลยนะวะลายะซิฮูเลยข้างข้างข้างหลังในอาเซีย ดอมานุตัสลีมินมารฮูนลิลมุรตะฮิน กอบและกอบดิฮี ลิอันนะฮูดอมานลิอันนะฮูดอมานุมาไลซะบิลาซิมิน และเช่นเดียวกันไม่ซ้อการดอมานการค้ำประกัน ค้ำประกันอะไรกับการค้ำประกันการ มอบสิ่งที่จำนำ สิ่งที่นำมาจำนำ รับประกันว่า จะนำมามอบสิ่งที่ถูกจำนำ ให้กับมุรตะฮิน ลิลมุรตะฮินให้กับมุรตะฮินกอบละกอบดิฮี ก่อนที่มุรตะฮินนั้นจะ รับของนั้นไป เพราะว่ามุรตะฮินคนที่รับจำนำนี่ตราบใดที่เขายังไม่รับของนั้นที่นั้นถือว่า มันยังไม่วาญิบที่ใช่ไหมยังไม่ลาซิมที่มันยกเลิกได้ เดี๋ยวเราเรียนรู้แล้วก่อนหน้านี้ว่า ว่าอะไร อากัดแบบระหันนี่ มันลาซิมมินตอรฟัยน จาอิสมินตอรฟัยน ฟังคนที่ยืมนั้นลาซิม แต่ยืมไปแล้วต้องจ่ายลบ ที่มายกเลิกไม่ได้ แต่ฟังคนที่รับจำนำนั้นยาอิสใช่ไหมยาอิส เขาจำนำก็จริง ก็พากอกมาให้เลยแต่จะคืนลบให้ตอนไหนก็ได้ถูกต้องไหม อ่าเป็นอย่างนั้น อ่าทีนี้ อันนี้มาประกันว่าไม่ปื้อมารหุนนี่เรา เรารับประกันว่าเราปาให้นี่ต่างๆแต่ว่ามารหุนนี่ ของจำนำนี้ มันเป็นของที่ไม่ใช่ลาซิมนะ คนที่รับจำนำคือลบไอ้ตัวใดก็ได้ปานนั้นไหม ไม่ใช่ต้องยึดไว้ตลอดเวลา สมมติว่าก็คิดใจดีไม่เปื้อแล้วรถเครื่องมึง มัสยิดก็ไม่ได้ไปเลยเพื่อนสมมตินะคนที่ว่า มาจำนำนี้มัสยิดก็ไม่ได้ไปเลยวันศุกร์ก็ไม่ได้ไปเลยเอาลบ สู้ตาใจดีพอ ของที่สู้นำมามาจำนำผมให้ลบ อินดูไปมัสยิดก็ไม่ได้เลย สมมติได้ไหม ก็ได้ใช่ไหมดังนั้น ดังนั้นไอ้ตัวไอ้ตัวมารฮูนที่อยู่กับ มุรตะฮินนี่ผู้ที่ของคนที่รับจำนำนี่มันไม่มันไม่วาญิบ มันมันเป็นสิ่งที่จาอิสมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ลาซิมดังนั้นไปประกันว่าเราอีพามารูนมาให้ในโน่นไม่ต้องรับประกันเพราะว่ามันจริงๆแล้วมันก็ไม่วาญิบอยู่แล้ว นะเข้าใจไหม อ่าเป็นแบบนั้น อิลลาแต่มีข้อยกเว้นเหมือนกันเนาะ อ่าดอมานในสิ่งที่ไม่วาญิบ ไม่ซอแต่มันก็มีบางเรื่องที่ซอ อิลลาดารกัลมะบีเว้นแต่การติดตาม กับสินค้าจริงๆตรงนี้ใช้ใช้คำว่าอิลลาดารกัลมะกูดอะลัย น่าจะเหมาะสมกว่า เว้นแต่การติดตามสิ่งต้องอากาศบนเนื้อมัน สิ่งที่ต้องอากาศบนเนื้อมันมีสองอย่างหนึ่งสินค้าสองราคา รับประกันราคากับรับประกันสินค้ายกเว้นเรื่องนี้ได้ซึ่งแม้ของนั้นยังไม่เกิดแต่เรารับประกันให้ก่อนไม่เกิด เข้าใจไหม รับประกันราคา เกิดแล้วไหมเกิดขึ้นแล้วไหม ไม่เกิดขึ้นที่ นะยังไม่เกิดขึ้นที่แต่เรารับประกันว่าราคานี้เราให้ได้ให้ได้เท่านี้ หรือรับประกันสินค้าว่าราคาในราคาเท่านี้จะให้ได้สินค้าคุณภาพแบบนี้ จะสามารถรับประกันได้ซึ่งแม้ว่าการซื้อขายยังไม่เกิดขึ้นที่ แต่รับประกันให้ได้ตรงนั้นก็เดี๋ยวเป็นการค้ำประกันตรงนั้นได้ เอาเราเลยนะครับอิลลาดัรกัลมะบีอไอดอมานะดัรกิลมะบี ยกเว้นการรับประกันในการติดตามสินค้า บิไอยดมันลิลมุชตรีบิไอยดมันลิลมุชตรี ด้วยการที่เขานั้นประกันให้กับคนซื้อ ประกันให้กับคนซื้อนะตอนนั้นก็ยังไม่ซื้อขายกันที่แต่ประกันให้ก่อน อันนี้มาลำจะยิบนะสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นที่ ประกันให้ก่อนเรื่องนี้ทุกยกเว้น คือประกันให้ได้ ก็ประกันให้กับคนซื้อประกันกับอะไรกับมาฟูอะไรกับอายัดมานะอัสซามันประกันกับราคา ดารกันมาเบียนี่ประกันราคานะ อินคอรจัลมาบีอุมุสตะฮิกอน ถ้าหากว่า สินค้าออกมา ในสภาพที่เหมาะสม มุสตะฮิกอน สินค้าออกมาในสภาพที่เหมาะสมรับประกันว่าให้ได้ราคาเท่านี้ ยกตัวอย่างว่านะถ้าหากว่าลูกเรียน ออกมาในสภาพที่ว่าสินค้าออกมาในสภาพที่ว่าไม่มีรู นอนไม่กิน รับประกันว่าจะให้ได้ราคาโลละร้อยยี่สมมติ ประกันได้ ทั้งๆที่ว่าการซื้อขายเกิดขึ้นเลยไหม ยังไม่เกิด แต่ประกันได้ เรื่องนี้ไม่เปลี่ยนนะครับถ้าว่าเรื่องของการติดตามสินค้านั้นสามารถที่จะดอมานได้ นั่นในด้านหนึ่งนะคือเป็นการประกันราคาถ้าสินค้าออกมาเหมาะสม จะประกันว่าให้ได้ราคาเท่านั้นเท่านี้ หรือว่าถ้าหากว่าให้ได้ราคาเท่านี้สินค้าจะให้ได้ออกมาพันนี้ ก็ได้เหมือนกันเอายัดมันลิลมาบิลิลบาเอะหรือว่าเขานั้นประกันให้กับคนขาย อันนี้อีกด้านหนึ่งอันนี้ก็เรียกว่าประกันตัวสินค้า อัลมาบี เขาประกันในตัวสินค้า ประกันกับตัวสินค้านะ คือสินค้านั้นต้องออกมาคุณภาพตามนี้ตามนี้ ประกันในคนขายนะ อินคอรยะซามันุมุสตะฮิกอนตะฮักว่าราคาออกมาเหมาะสม สมมติว่าราคาหนึ่งร้อยยี่นะต้องการประกันว่าสินค้าจะต้องเป็นลูกเรียนที่ไม่มีรู ตรงกลางไว้เล็กเดียว อันนี้ประกันได้ ต่อมาลักษณะนี้เรามาก็จะไม่ความแตกต่างกันระหว่างสองอย่าง ไอ้นู่นนั่นประกันราคาถ้าสินค้าออกมาเหมาะสมไอ้นี่นั่นคือประกันสินค้าว่าให้ได้คุณภาพตามนี้ถ้าราคาออกมา เหมาะสม อันนั้นด้วยนี้ถ้าเราใช้คำว่าดัรกัลมะกุดอะไรจะจะจบ มะกุดอะไรมันมันค่าต่างซองใช่ไหม อ่าชรัตในการซื้อขายมันมีอากิด ใช่ไหมมีอากิด อากิดนี่ก็คือบายะมุสตารี มีมากุดอะไร มากุดอะไรก็มีซองกันล่ะ สมันกับมาเบียใช่ไหมมาเบียกับสมัน ตัวสินค้ากับตัวราคา อ่าทีนี้ถ้าประกันต่างซองนี้ได้ถึงแม้สิ่งนั้นยังไม่เกิดขึ้นที่นะสิ่งนั้นอาจจะเป็นการซื้อขายต่อไปข้างหน้าในอนาคต แต่เราประกันได้นะประกันสินค้า ว่าราคา สินค้าจะออกมาในคุณภาพตามนี้ถ้าราคาเหมาะสมหรือว่าประกันราคาถ้าสินค้าออกมาในลักษณะที่เหมาะสมกับราคา อันนี้สามารถทำได้ อ่าหมดไปต่อไปฟัสลุนฟีตอมานีฆอยรินมานมินัลอับดาน อ่าต่อไปก็เป็นเรื่องของการตอมานเหมือนกันแต่เป็นการตอมานเป็นการประกันที่ไม่ใช่ทรัพย์สินนะฟีตอมานีฆอยรินมานมินัลอับดาน ฟาซอนต่อไปนี้จะอธิบายเกี่ยวกับการตอมานการค้ำประกันที่เอิ้นจากนิสินบายานมาจากคำว่าฆอยรินมานมินัลอับดานจากร่างกายชายร่างกายรับประกันร่างกาย อ่านี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะครับ เอาร่างกายมารับประกันร่างกาย อืม วายุซัมมากาฟาละตุลวะจฮีไอดอนอีกชื่อนึงก็จะเรียกว่า ดอมานกาฟาละตุลวะจฮีอีกชื่อนึง นี่ชื่อแรกก็คือดอมานไกริลมัน ปกติดอมานการประกันมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเบี้ยเรื่องหนี้สินเรื่องทรัพย์สินใช่ไหม แต่นี่เป็นเป็นเป็นการประกันแต่อื่นจากหนี้สิน อื่นจากทรัพย์สิน นั่นชื่อหนึ่งนะดอมานไกริลมันอีกชื่อหนึ่งก็เรียกกาฟาละตุลวะจฮี กาฟาละก็แปลว่าประกันนะประกันใบหน้า อ่าประกันใช้คำว่าประกันใบหน้าคำว่าใบหน้ามุรอดคือซาตทั้งหมดตัวตัวทั้งหมดตัวตนทั้งหมด ก็เรียกว่าอิตลากุลยุซวะอิรอดะติลกุล เราใช้คำว่าใบหน้าส่วนหนึ่งของร่างกายแต่มุรอดทั้งหมดคือทั้งร่างทั้งตัว เข้าใจไหม อ่า อ่าเหมือนเหมือนเหมือนสมมติว่านะเราได้ส่ง สายตาก็เราไปแล้ว เราส่งตาไปแล้วในเมือง ส่งตานี่ไม่ถึงอะไร ส่งสายลับ อ่าอัรซันตุลอุยูนฟิลมาดาฟิลมะดีนะห์ฉันได้ส่งดวงตาทั้งหลายนี่ไปในไปในเมืองแล้ว ส่งแต่แต่ตาไหม อ่าตามว่า เราส่งแต่แต่ตาไปตั้งอยู่ตาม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 ที่เยก ตามหน้าร้านตรงนั้นตรงนี้ไว้เล่ว่าใครทำไรทำไร ปานนั้นไหมอ่ะ ไม่จ่ายเราส่งไปตั้งตัวเลยเลยที่เป็นสายลับ อ่าที่เป็นสายสืบ โดยนั้นก็เรียกว่าโดยนี้ก็เรียกว่าตรงนี้ก็เรียกว่ามินอิตลากินยุสวะอิรอดะติลกุลลี เราใช้นี่ก็คือใช้เพียงบางส่วนแต่มุรอดความต้องการก็เราคือทั้งหมด อ่าตรงนี้เหมือนกันนะครับกาฟาละตุลวะจฮีกาฟาละใบหน้า บางส่วนพอใบหน้านี่เป็นเป็นอวัยวะที่มีเกียรติว่าเปื่อน นะคนจะรู้จักรู้จักตีหน้าถูกต้องไหม ไม่เคยที่รู้ไม่เคยที่รู้จักไตดอน อืม เล่ที่ไตดอนมันอยู่บนหรือยังมากมายนะ <laughs> ไม่มี อ่าแล้วก็รู้จักกันตีหน้าแต่รู้จักตีหน้าแต่ว่ารู้จักทั้งตัวใช่ไหม อ่าเป็นอยู่แบบนั้นโดยนี้คำว่าใบหน้าตรงนี้ไม่ถึงทั้งตัว ประกันร่างกายทั้งหมดเรื่องง่ายๆเนาะ อีกเชื่อนึงนะอีกเชื่อนึงก็คือว่ากาฟาละตุลบาดานี อ่าเราสามารถเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากาฟาละตุลบาดันกามากอนดังที่ อ่ามุสลิมได้กล่าวนะครับอ่าในมัตันนะใน ตัวมัตัน แกกล่าวว่าอย่างไรครับวัลกาฟาละตุบิลบาดานีจาอิซะตุนการกาฟาละการประกันโดยร่างกายนั้นเป็นสิ่งที่อนุมัติ เอาร่างกายประกันร่างกายเป็นสิ่งที่อนุมัติ สามารถกระทำได้ อิซากานะอะลัลมักฟูลิบิฮิ ไอบิบาดนีฮิบิบาดานีฮิฮักกุนลิอาดามียิน การประกันด้วยกับร่างกายนี้เป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้ตอนไหนครับอิซากานะเมื่อใดที่ปรากฏว่า อะลัลมักฟูลิบิ เมื่อใดที่ปรากฏว่าบนเนื้อผู้ที่ถูกประกัน กับเขานี่ บิฮิไอบิบาดานีคนที่ถูกประกันด้วยกับร่างกายนี่ มีอะไรครับฮักกุน ลิอาดามียินมีสิทธิของลูกหลานอาดัม มีสิทธิมนุษย์ สิทธิ อ่า ของฮักกุนอาดัมนะ ข้างหลังก็บอกว่ามาลันกานะเอาอุกุมาตันไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าการลงโทษ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือว่าการลงโทษ ทรัพย์สินนี่ตัวอย่างว่า ขับรถชนคน ขับรถชนคนตายอันนี้ข่าวในข่าวในประเภท เอ่ออัมดูคอตะ ไม่ได้ตั้งใจฆ่า นะตกประหารชีวิตไหม คำตอบก็คือไม่ตกประหารชีวิตแต่ต้อง จ่ายสินไหมชดใช้ทรัพย์สิน อ่าแต่ว่างอีได้จ่ายนั้น ว่างแต่ว่าอีได้จ่ายไปจัดการตรงนั้นนั้น อ่า จริงๆแล้วก็ต้องคุมต้องควบคุมตัวไว้ใช่ไหม แต่สมมติว่า มีคนคนหนึ่งว่าอ่ะเราเอาตัวของเราประกัน ว่าให้คนนี้เราไปจัดการในเรื่องของสินไหมตรงนี้ นะเลยก็ให้เขานำสินไหมนั้นกลับมาเลยก็ ฉันก็จะหลุดจากการประกันตรงนี้อันนี้ก็สามารถทำได้ นี่เป็นม่านในรูปแบบของทรัพย์สิน เข้าใจไหมในรูปแบบของทรัพย์สินเอาตัวไปประกันตัว นะเอาร่างกายไปประกันกับร่างกายซึ่งร่างกายของอีกคนหนึ่งนั้นก็คือถูก ความผิดในกรณีทำคนตายโดยไม่ตั้งใจต้องจ่ายทรัพย์สินเป็นทรัพย์สินนะเป็นมัล ก็สามารถประกันได้หรือว่าอุกูบะเป็นบทลงโทษ ถ้าบทลงโทษนี้ตัวอย่างก็ติมุสนฟ ที่ชาได้พามานั่นคือตัวอย่างของบทลงโทษ อย่างตัวอย่างเช่นกากิซอเซนนะอันนี้ตัวอย่างของอุกูบะ เช่นคนคนหนึ่งตกฮัดกิซอดกิซอดเนี่ยก็คือการ ประหารชีวิตนะเอาคืน การชดใช้ชีวิตโดยชีวิตกิซอส การเอาคืนเลยนะคำว่ากิซอสมันจะกว้างกว้างว่าการประหารชีวิตเลย นะตัดมือจะไปทำมือคนอื่นขาดก็ต้องตัดมืออะไรแบบนี้ ไปทำให้หูเขาขาดไปตัดหูเขาก็ต้องตัดหูลับมันเรียกกิซอสไปทำให้คนอื่นตายก็ต้อง ต้องต้องต้องเอาพิษด้วยกับการที่ว่าล้างชีวิตด้วยชีวิต นี่เรียกกิซอส เข้าใจไหมการเอาคืน นี่เป็นฮักอาดัมนะ คนคนหนึ่งทำให้คนคนหนึ่งตาย นี่ก็เรียกฮักกิซอสฮักคนอาดามีเป็นฮักของลูกอาดัม สมมติว่าคนคนหนึ่งไปทำให้คนหนึ่งตาย ถูกจับ อ่า ถูกจับปั๊บสมมติว่าคนคนนี้อ้างว่าเอ๊ะ ฉันต้องการจะรับไปเคลียร์ไปรับไปพบกับคนที่บ้านอะไรแบบนี้ ขออนุญาตได้ไหมตั้งญาติไม่ให้อยู่แล้ว จับได้แล้วนี่สมมตินะแต่สมมติว่ามีคนคนคนนึงมาอาสาไม่ปลื้อปล่อยมันรับไปก่อนฉันเอาร่างกายของฉันมาประกัน นี่ก็เรียกว่ากาฟาลาตุลบาดันเอาร่างกายมาประกันกับร่างกาย เขามีฮัดที่วาญิบบนร่างกายก็คือต้องประหารชีวิต ซึ่งเรานี้เอาตัวของเราไปประกันเพื่อให้คนเขานั้นได้กลับไปพบคนในบ้าน การกระทำแบบนี้ทำได้ไหมครับสามารถทำได้ อ่าแต่ก็ต้องใจใจพอสมควรนะในการที่ทำสิ่งนี้นะเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่อันตรายอยู่ วะฮัดดีกอซาฟินและฮัดกอซับฮัดหมายถึงบทลงโทษในที่เกิดขึ้นจากการกอซับ กอซับนี่ก็อะไร กอซับนี่คือการกล่าวหา คนว่าซีนา การกล่าวหาคนว่าซีนาเรียกฮัดกอซับ เป็นฮักอาดามีนะ เป็นฮักที่เกี่ยวข้องกับ ลูกหลานอาดัม ฮัดกอซับ ทุกอะไรมั่งฮัดกอซับนี่ แปดสิบทีใครไปกล่าวหาใครว่าซีนานี่ นะแปดสิบที ด้วยนี้นะอย่าไปเล่นง่ายๆคำว่าซีนานี่นิสบาไปหาใครสักคนหนึ่งนะแต่เป็นมุสลิมเป็นคนบริสุทธิ์นี่อันตราย อ่าซึ่งเราเอาแต่ไหนให้ก็มาตีแปดสิบทีใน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 ประเทศเรานี่ มันไม่มี ติดอยู่ถึงวันอาคิเราะห์นั่นแหละเราจะไปเล่นตาปากเราปล่อยออกมาบ่าวนั้นตัวคนเศร้านั้น ซีนากันแต่ไปเล่นกันนะเรียบร้อย ติดค้างนะติดค้าง นะแต่แต่จะต้องการให้เกลี้ยงมันต้องต้องรับแปดสิบทีบนหลัง อ่า เล่งร้อยปากนะ แต่ว่าลังเราไม่ร้อยนะอ่าลังก็เราไม่ร้อยแปดสิบทีต้องรับ อ่าถึงแต่เราไม่ ไม่ได้รับแปดสิบทีในดุนยานี้ก็ค้างถึงอาคิเราะห์ อ่าด้วยนี่คำว่าซีนานั้นอย่าเล่งง่ายๆแต่เล่งเลี้ยงเป็นคำเอิญอ่าอย่างพ่อ พ่อพ่อพ่อพลัก บทลงโทษในฮักก็ซับออกไป อ่าเพราะมันต้องใช้คำแบบตรงๆคำแบบซอแรซอแร คำแบบชัดๆจึงจะมีฮัดในการซีนานะ แต่ถ้าว่าคำแบบอ้อมๆเอียงเอียง เอียงเอียงนะไม่ตรง นะมันก็ทุกในรายของนินทา ใช่ไหมแต่ฮัดก็ซับไม่ทุก อ่า เช่นว่าเออ สองคนนี้กับสองคนนี้นี่มันก็อยู่สองกับสอง แต่ใจเรานึกปนวแล้วแล้วนึกว่าอะไรไม่ดีทำอะไรไม่ดีไม่ได้แล้วแต่ไม่แรงจัดว่าจีน่า อันนี้ในดุนยานี้แปดสิบทีไม่ทุก นะ แต่มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการนินทาคน นะการกินเป็นการกินเนื้อพี่น้อง อ่าสดๆอ่าเนื้อพี่น้องที่เขาตายแล้วเป็นมัยัตซึ่งเราไปกินเนื้อเขา อ่าก็เป็นบาปเนื้อของนินทานะแต่ถ้าไปเล่นสีหน้าตรงๆบวกมาอีกอย่างนึงคือในดุนยานี้ต้องทุกกี่ที่ แปดสิบที ซึ่งแต่เราไม่ต้องไปสิบที่ค้างถึงวันเกียรติ อ่าต้องไปก็มาบ ก็มาบกับไม่นู่อยู่นะเรื่องฮัจญ์ซีนานี่อันตรายอาจจะเร่งรายๆเอานะนี่ฮัดฮัดก้องการการไปใส่รายว่าเขาซีนานี่ถือว่าเป็นฮัดอาดามี อ่าสมมติว่าคนคนนึงนี่ไปใส่รายคนคนนึงผู้หญิงคนนึงผู้ชายคนนึงโคคนนึงนะว่าซีนา ทุกไปสิบทีคนนี้ อ่าบังเอิญว่า เขาไม่สบายไปนี่นะเขาว่าเอ้ยนี่ไม่บาย ตำปลือไปรักษาก่อนอ่าไปรักษาก่อนตำปลือล่ะ อ่าต่อเดี๋ยวอีนี่ได้อ่าการมีใครสักคนหนึ่งมาประกันว่าไม่ปลือฉันเอาร่างกายของฉันเป็นประกัน ว่าจะนำคนนี้มาลงโทษให้ได้ ในในวันเวลาที่กำหนดเอาไว้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สามารถกระทำได้นะครับกะฟาละตุลบะดัน เอามุสลิมกล่าวว่าว่าคอรจะบิฮักกิลอาดามีฮักกุลลอฮิตะอาลาและออกโดยกับคำว่าฮักกุลอาดามีนี่ฮักกุลอาดามียี่นี่ สิทธิของมนุษย์นี่คือฮักกุลลอฮ์ฮักกุลลอฮ์ไม่ข่าวไม่ความว่าฮักกุลลอฮ์จะจ่ายร่างกายในการมาประกัน ไม่ได้ อ่าประกันไม่ได้ในถ้าเป็นฮักกุลลอฮ์ ฟะลาตะซิฮุลกะฟาละตุบิบาดาริมันอะลัยฮิฮักกุลลิลลาฮิตะอาลา ดังนั้นไม่ซอการกะฟาละห์การประกันโดยร่างกายของคนที่ว่าบนเนื้อคนคนนั้นนั้นมีฮักกุลลอฮ์ คนคนนั้นนั้นมีฮักกุลลอฮ์นั้นเราเอาตัวเราไปประกันไม่ได้ กะฮัดดีซารอกะ กะฮัดดีซารอกะติน ซาริกะติน เช่นฮัดการขโมยบทลงโทษที่เกิดขึ้นจากการขโมย ขโมยต้องอะไรครับ คนขโมยต้องอะไรตัดมือตัดจากข้อมือตรงนี้ อ่านั่นฮัดคนขโมย คนขโมยต้องตัดข้อมือ วะฮัดดูข้อมเรนและก็ฮัดจากการดื่มเหล้า สี่สิบทีนะในสมัยของไซนามัดเพิ่มเป็นอีกสี่สิบเป็นแปดสิบ วะฮัดดูซีนาและก็ฮัดการซีนานี่ก็จะเป็นฮักกุลลอฮ์ ฮักคนที่ซีนาถ้าคนที่ไม่แต่งงานที่ไม่ลิมรสกันวาตีในการนิกาติซอฮ์ โบยรอยที่ถ้าคนที่ว่าเคยแต่งงานแล้วเคยลิมรส เอาวาตีในนิกาติซอฮ์ ไอ้นั่นต้อง ระจำจนตาย อันนี้ก็เรียกว่าฮัก ของอัลลอฮ์ไม่อนุญาตให้ทำการ กาฟาละนะครับเอาร่างกายมาประกันไม่ได้ เอาแค่นี้ก่อนนะครับอีกหนึ่งเลยวายบรอุลกาฟีลุบิตัสลีมิลมักฟูนบิบาดานิฮิฟีมะกานิตตัสลีมบิลาฮาอิลิน วัลลอฮุอาลัม อัสสลามุอะลัยกุม